Honda CRV สวยนางฟ้ากับไมล์เพียงแค่ 80,000 โล มาพร้อมโปรโมชั่นส่วนลดสูงสุด 30,000 บาท โอเคสำหรับใครที่หานะครับ CRV ปีใหม่ไมล์น้อยสวยๆ สักคันนะครับ ผมเอามาให้ดูแล้ว คันนี้เลย คันนี้นะครับ Honda CRV ตัว 2.4 ตัว S นะครับ ปี 2019 บอกได้เลยว่าสวยมาก สภาพดีนะ ดูภายในกันนิดนึง นี่ภายในสีดำสวยงาม ออปชั่นคือมาครบมากๆ หน้าจอกล้องส่องถอยเบาะปรับไฟฟ้า มีทุกอย่างออปชั่นนี่คือเต็มนะ สีขาวสวยงาม อันนี้บอกเลยนะ สภาพดีสภาพนางฟ้ามากๆเลยนะครับ และแน่นอนรถของ RegentHome Car ทุกคันนะครับ รับประกันนะครับ ไม่มีชนหนักจมน้ำตัดต่อพลิกคว่ำหรือว่ากรอไมล์1,000,000%เพราะรถของเรานะครับ เป็นรถเกรด A คัดประวัติคัดสภาพมาให้คุณแล้วนะครับอ่ะดูกันต่อเลย สวยๆเลยนะเนี่ยดูดิสภาพดีมาก เปิดข้างหลังให้ดู เบาะสวยๆ แอร์หลังก็มีนี่ คือสภาพดีจริง ๆ นะครับ ลูกค้า และที่สำคัญนะสำหรับคันนี้นะครับ ตอนนี้โปรโมชั่นของเรานะครับ ส่วนลดสูงสุด 30,000 บาทนะครับ หรือฟรีประกันภัย 1 ปี ฟรีทุกค่าใช้จ่ายคันนี้ผ่อนเพียงแค่ 12,000 เท่านั้นนะครับ ถ้าใครสนใจก็คลิกลิงก์หน้า bio ได้เลยนะครับ